กับดักมันกดตัวอะไรวะตัว F ปะวะ
F F F Cypher ใช่ไหมหรือว่าตัวอะไรวะ
อ๋อมัน
ตัวนั้นไม่รู้อ่ะไม่เคยเล่นว่ะ
อยู่ไกลๆแม่งกดไม่ถึงไอ้เหี้ยกับดักคิวจอยอ่ะ
แมว
หยาบแล้วหยาบมาก
Spike planted.
Where is everyone hiding?
One enemy remaining.
อีกตัวหนึ่ง
จบ
Yeah.
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้กระโดดกระโดดยิงเห็นเห็น
เฮ้ย โอ้ย
มึงคือพระเจ้า
เฮ้ย shit
สไปยังอยู่ห้องน้ำอยู่นะไม่รู้ไปหรือยัง
ระวังนะเลน่าเล่นออฟ
โอเค
พยายาม
สไปอยู่ห้องน้ำเออพี่ไอวางป้อมปืนก็ได้
One enemy remaining.
เอ้ยห้องน้ำห้องน้ำออฟออฟออฟนะระวังให้ดีเอ้ยซ้อนกันอย่างนี้สิ
ไม่ออกไปวัดแล้วกันหนัก
โอ้โห my god เช็คด้วยตัวเองก็ได้
สวยจ้าสวยจ้า
จากห้องน้ำเด้อ
ไซเฟอร์ไปนู่นเลยก็ได้ไปเลยลูก
มันเข้านู่นสองตัวเลยสองตัวเลยสองตัวเลย
ไปตก
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งของวิดีโอเหมือนกันวิดีโอเหมือนกันตัวหนึ่งไปไหนแล้ววะลงมาแล้วดีกว่า
โดป้อมยิงอยู่ป้อมยิงอยู่
อืมศึกมีดไอ้เหี้ย
ออฟออฟเอ้ยไม่เอาปืนนะพี่ไม่ไรออฟไม่มี skin ซื้อเองซื้อเอง
นี่ก็ได้แล้ว
ได้ได้
ไม่มีก็เล็งซ้ายก็ได้นะเอ้ย
เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะ
ตัวหนึ่งว่ะ
มีตัวนึงมีตัว
ห้องน้ำกับมีดแยกเฮ้ยเดี๋ยวผมเฝ้าห้องน้ำ
ล่าสุดตรงนี้ตัวหนึ่งเข้ามาแล้ว
แบงค์ดูนั่นไปก็ได้
ไม่นะไม่อะมัน
One enemy remaining.
เอาเอาเอา
ฮอเวฮอเวฮอเว
ฮอเว
เออตรงนั้นแหละแบงค์ดูละ
เอาให้
Last player standing.
อ้าว
เดี๋ยวก่อนนะ
สรุปมันมึงหรือมันที่มีกล้องซูมไกลวะเนี่ย
นั่นดิมันให้แค่นัดเดียวเลยนะ
One enemy remaining.
เอ้า
ลูกซองอีกแล้ว
นึกว่านึกว่า
ใช่มันมีเจ็ตกูก็เจ็ตเหมือนกัน
เอ้า
เอาอะไรไง
วิ่งปาดไปมั่วๆเข้าหัวโอเมนเนี่ย
Last player standing.
แล้วซื้อออฟเลยด้วยเนี่ยประเด็น
เลยคือเองซื้อออฟมาก็ได้มาละมาละมาละ
มาละ
Thirty seconds left.
เอาเลย
เอ้ยวิ่งหนีเลย
ว่าหลังมันเข้าหลังเสียว
ผมว่าเข้านะผมว่าเข้า
Cage triggered.
ถ้ากูก็เสียวหลังตรงนี้อีกทีนึง
Cage triggered.
กูยืนอยู่นี่แหละมันจะต้องคาดไม่ถึงเว้ยไม่ต้องเข้าไปข้างใน
มาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนวิ่งมาแล้วเพื่อนมันเห็นก่อนนะมัน
ปืน
โผล่นะ
หรือเปล่าวะ
ปืนโหดนะเว้ย
ปืนโผล่ปืนโผล่เอ้ยข้างหลัง
ใหญ่ไอ้
สุดท้ายมันก็ไม่รอด
สุดท้ายมันก็ได้
แล้วมันก็ได้ออฟไปจนได้
Initiated
เข้าไปแล้วอุ้ยโอ้มันมีตัวแอบ
ในซ้ายในซ้าย
สวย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 
ไปอยู่ไหนวะ
ไอ้นี่ยูฮอออฟยูฮอ
พอใช่ไหม
เออออฟอยู่ข้างในนั่นแหละเด้งซ้ายก็ได้นะซ้ายหน่อยก็ได้เออนั่นแหละเฮ้ยออฟมันรอด
ยิงไม่ทัน
โอ้พี่ไอ้ระวังนะ
Last player standing.
ไปเคียเก้าสิบหก
Neutralized.
เข้ามาแล้วเด้อ
เอามันเอามันรอด
ซ้ายซ้ายซ้าย
หลังโอ้โหทำดีแล้วทำดีแล้ว
ฟีนิกซ์หัวซุกเลย
ดีด
โอ้โหทำไม
บนกล่องไงบนกล่อง
อ้าว
เออลงไปแล้ว
ร้อยสิบ
โอ้โหเหลือยี่สิบแปดไอเวน
โจ
Player standing.
อ้าวได้งานอู้
ตอนแรกเห็นแค่เศษตัวเดียว
อืมไปละ
เดี๋ยวเขาก็เก็บเอาไปใช้ต่อหลัง
ไปละ
มาส่งของเลยพี่ไอ้เหี้ยแบกเดินมาเลย
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
โอ้ซ้าย
ซ้ายซ้ายระวัง
เออวางเลยวางเลย
กูไม่สนไอ้สัตว์
Planted the spike.
กูไม่สนโลก
เหลือมาเก้า
เฮ้ยระวัง window ไม่มีคนดูน่ะ
เออระวัง window เข้านะ
เฮ้ยฮอไปฮอพี่
นั่นไง window มาละ window window Omen
One enemy remaining.
เอ้ยตัวนึงไม่ดูนะ
เจ็บเจ็บตัวท้ายของ
โอ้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 ย
เจ็บหนัก
ข้ามัน
สองโอเค
เย้ติดติดติดวัดตักปัก
ไม่นะพี่เนมเออ
กูจะหาเก็บโกดผับไปข้างหน้าก็จิกไปแล้วจะเก็บมันขวามือก็โอ้โหไม่ทันแล้ว
ได้ระเบิดแทน
หักศอกไปก็ผับภาพเป็นขาวดำพอดี
One enemy remaining.
เอา
เออ เอาเอา
กูโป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 
No more doubts.
อย่าค้างผมสิผมอยู่คนเดียวแล้วมันเสียวนะ
ไปไปลองดิไปลองดิ
โอเมน warp ซ้ายโอเมน warp โอเมน warp ระวังครับ
เฮ้ยเกือบได้ร้อยยี่สิบสองเพื่อนเออสวย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
<laughs>
นี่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 อ๋อไม่ใช่เสียงพี่ไอ้นี่หว่า
มีตัวอยู่วะมีตัวอยู่วะ
ใจตกใจ
โอ้โหมีให้เลือกมากมายตั้งหลายสิบสีไอ้ จะเอาบอกไหน ไอ้
จะได้เลย
อยากเล่นอะไรมีให้
หลายสิบสีเลยได้
ยี่สิบสี่
โอ้ซ้ายซ้ายเจ็ดเจ็ด
มันก็สวงเหมือนกันว่ะ
เจ็ดครับเจ็ดเจ็ดอยู่ใกล้
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเชื่อ
มันสโมกปิดตัวเอง
เจ็ดก่อนเนี่ยเจ็ดเจ็ดก่อนครับ
แต่ไม่
เออ
ฮิวหมดฮิวหมดฮิวหมด
ทีทีสองตัวเลยทีทีสองตัว
One enemy remaining.
เออลุมยิงแม่งเลย
วิ่งไปฆ่ามัน
โอ้ยเลยอ้าวเดินมาพูดสี่ตัวอารมณ์เหมือนคนกำจับปวก
เอ้า
เอา
ไปออกทีไอนู่นเหี้ย
คนอ้อมตายเหี้ย
คนที่พร้อมบวกไม่ตาย
คนคนวิ่งหาไม่คนวิ่งหาไม่ตายเหี้ยคนอ้อมตาย
พี่เนมระวังนะไปละ
ได้ได้โอเมนได้โอเมน
สโมกหมดแล้วนะสโมกหมดแล้ว
ยังไงให้วางไหมให้วางไหมหรือรอเคลียร์ก่อนโอเควาง
ระวังระวังหลังเข้านะระวังหลังเข้านะ
ดูวิดีโออยู่ดูวิดีโออยู่
ในในห้องซ้ายระวัง
โอ้ย
ตรงม่อนมาละตรงม่อนมาละ
มาตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เอ้าเฮ้ย
เอ้า
เอ้าไม่มีคนดู
เหี้ย
ที่เสียยาติดทุกไข่เอาเมื่อกี้
เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ
Last player standing.
เอ้าร้อยสิบเจ็ดเหี้ยอะไรวะเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออได้แล้วมีแล้วมี
เจ็ดเจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว
น้ำตายน้ำตาย
แป๊บนึงกดทีทีวีแป๊บ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
หลังเราจะเข้าบอกว่าก้าวระวังนะ เฮ้ยเกิดมาเกิดมา
ผมผมดักให้อยู่พี่เนม
เกิดตายเกิดตาย
Enemy remaining.
เฮเว่นตายเลดเลดตัวท้ายเฮเว่น
ได้ยินแล้วอยู่ heaven อยู่ heaven
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
Your duty is not over.
เป็นเป้ารอ
วี
ไอ้เหี้ย
ข้ามา
จุ๊บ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 เย้
รอดเฉย
เออสรุปรอดหมด
เอ้ย
โอ้ my god
แรมเต็มเลยอยู่ในบ้านเล็กอะแรมเต็ม
ข้างบนตัวหนึ่งแล้วก็ห้องเล็กตัวหนึ่ง
โอเค
โยกไปบีเลยก็ได้
เออพี่เนม
ห้าสิบวิ
วัดวัดวัดแล้วตัวท้ายตัวท้ายตัวท้าย
วิ่งมาหาพ่อมึงแล้ว
ยาวไม่มียาวไม่มียาวเชียร์
โอ้ยเฮียเฮียเฮีย
ระวังเด้อระวัง
โอ้ยนะโอ้ยนะโอ้ยมี
เงียบเงียบ
ใจเย็นใจเย็นใจร่มใจร่ม
ยังอยู่ยังอยู่
ลงไว้ลงไว้ลงไว้เดมลงไว้ลงไว้สัตว์ลงไว้กูสมองแล้วลงไว้
ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้
จัดการแม่งหมดแม็กเลย
เออ
ไปเลยก็ได้ไปเลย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 
Return to dust.
วิ่งเราไปช่วยมาแล้ว
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
Opponent killed.
One enemy remaining.
เอ้ยอีกตัวหนึ่งใจเย็นนะ
ใจร่มใจร่มใจร่ม
ไว้ เย็นไว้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 
อย่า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 
มึงกับพวกมึงใจเย็นก่อนเฮียกลัวเย็นจนกลัวแข็งแล้วเนี่ยชิบหาย
ลงไว้ใจลงไว้สัตว์ใจล
พวกมึงใจเย็นก่อนนะ
ไว้ เอาคอคอให้เพื่อนใจเย็นไงไม่รู้เหรอสัตว์เออคอคอบอกเพื่อนตลอดใจเย็น calm down calm down
คนบอกใจเย็นได้มือสั่นขานี่พับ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 ชิบหาย
เอาละ
เอาเข้าไหมเข้าไหม
เช็คซ้ายนะเช็คซ้ายนะซ้ายเคลียร์ซ้ายเคลียร์
ไหนไหนไหนมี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 โอ้ยเฮียกูเนี่ยโอดิโอ้โหแฟดใครเนี่ย
เข้าได้ไหมเข้าได้ไหมระวังซ้ายระวังมุมซ้ายเช็คมุมซ้ายเช็คมุมซ้าย
เจ็ดครับเจ็ดเจ็ดในเจ็ดใน
ตาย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 ตัวนึงตาย
น้ำแข็งมุมซ้ายน้ำแข็งมุมซ้าย
วางเลยวางเลยวางเลย
เฝ้า window ด้วยนะระวัง window ระวัง window ระวัง window
เฝ้าหลังอยู่เฝ้าหลังอยู่
ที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 สองทีทีสอง
เดี๋ยวเฝ้าตรงนี้ให้
เฝ้าแล้วอย่าปล่อยหลุดไหนจับ
ถ้าหลุดเดี๋ยวบอก
มาแล้ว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 
One enemy remaining.
โอ เคสวยตัวท้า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 ยโถมัน
นั่นแหละนั่นแหละ
จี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 โอ้กูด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 จีจีนูบจีจีนูบ easy ว่ะ
พี่ที่สิบสี่สอง
เด็ด
easy ยังไงขาสั่นปั๊บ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 
อย่าอย่าให้เป็นคนพิมพ์นะอย่านะ
เมื่อกี้
เย้ แรงเท่าเดิมไอ้สัตว์ควยอะไรเนี่ย
Party not ready คือหาอะไรวะเนี่ยอ๋อมีคนยังออกเกมไม่เสร็จไอ้เหี้ย
เออ
ยังอยู่ในแมตช์อยู่ไอ้สัส